วิถีวัฒนธรรมชุมชนใต้ ภูมิลักษณ์ทางกายภาพของท้องถิ่นภาคใต้ ที่มีทะเล แม่น้ำ ลำคลอง ภูเขา ทุ่งนา ป่าพรุ ภูมิลักษณ์ข้างต้นเหล่านี้เป็นบริบทแห่งความสัมพันธ์ที่ผู้คนในภาคใต้มีต่อสิ่งแวดล้อม อันนำไปสู่วิถีในการดำรงชีวิต ซึ่งเป็นที่มาแห่งเรื่องราวการก่อกำเนิดชุมชน โดยความเรียงในประวัติศาสตร์ภาคใต้ได้กล่าวถึงตัวตนของชุมชนอันสัมพันธ์กับภูมิลักษณ์เหล่านี้ โดยเฉพาะทะเลที่เป็นทั้งซุปเปอร์ไฮเวย์ ซึ่งใช้เป็นเส้นทางเชื่อมโยงผู้คนจากหลากหลายเชื้อชาติที่แตกต่างทั้งภาษา วัฒนธรรม ความเชื่อ ขนบวิถี ให้ได้เข้ามาพบปะแลกเปลี่ยน ถ่ายเทวัฒนธรรม และชุมชนเมืองท่าริมทะเลทั้งสองฟากฝั่งก็ยังเป็นที่ตั้งชุมชนโบราณที่สำคัญของภาคใต้หลายชุมชน พื้นที่อันเป็นวิถีวัฒนธรรมชุมชน เป็นพื้นที่ปกติของสังคม พื้นที่ความทรงจำประเภทนี้เป็นพื้นที่ของวิถีในการดำเนินชีวิต ภายใต้วัฒนธรรมชุมชนที่แตกต่างกันตามพื้นที่ สิ่งที่น่าสนใจจากพื้นที่ความทรงจำของชุมชนในประเด็นนี้ มีประเด็นหลักอยู่ที่กิจกรรมการดำเนินชีวิต อันสอดรับกับวัฒนธรรมท้องถิ่นเฉพาะที่ซึ่งรวมไปถึงศิลปะ การละเล่น เศรษฐกิจ ซึ่งพื้นที่วิถีวัฒนธรรมแม้จะมีแกนหรือขนบที่มาแบบเดียวกันตามโครงสร้างของสังคมวัฒนธรรมไทย แต่ชุมชนแต่ละพื้นที่ได้คลี่คลาย ปรับเปลี่ยน และการสร้างพื้นที่ประวัติศาสตร์จากพื้นที่ความทรงจำขึ้นมาเฉพาะ อันแสดงให้เห็นถึงความเป็นท้องถิ่นภาคใต้ ซึ่งมีแกนอยู่ที่การเปรียบเทียบกิจกรรม วิถีชีวิตระหว่างอดีตกับปัจจุบัน วัฒนธรรมทางภาษา ภาษาใต้เป็นหนึ่งในภาษาไทยที่มีมนต์เสน่ห์น่ารักบางอย่างแอบแฝงอยู่ในแต่ละถ้อยคำที่เปล่งออกมา แต่ภาษาใต้เป็นภาษาที่ไม่มีภาษาเขียนตายตัว โดยเป็นภาษาที่ใช้กันในภาคใต้ของประเทศไทย นับตั้งแต่ชุมพรลงไปจรดชายแดนใต้ บางส่วนของจังหวัดประจวบคีรีขันธ์เอง ทุกวันนี้ก็ยังคงใช้ภาษาใต้กันอยู่ ชุมชนในพื้นที่ประเทศมาเลเซีย ตรงส่วนที่เคยเป็นเขตปกครองของประเทศไทย โดยเฉพาะส่วนของชุมชนไทรบุรี รัฐเคดาห์ ก็ยังคงมีการใช้ภาษาใต้อยู่เช่นเดียวกัน ภาษาใต้จำแนกออกเป็น 5 กลุ่มด้วยกัน 1. ภาษาถิ่นใต้สงขลา ภาษาใต้สำเนียงสงขลา เป็นสำเนียงใต้ที่คนใต้ในจังหวัดอื่นๆ มักจะมองว่าพูดแปลกๆ 2. ภาษาถิ่นใต้ตะวันออก ส่วนมากจะใช้กันในจังหวัดที่อยู่ทางฝั่งทะเลอ่าวไทย 3. ภาษาถิ่นใต้ตะวันตก ภาษาถิ่นใต้กลุ่มนี้ส่วนใหญ่จะพูดกันทั่วไปในฝั่งทะเลอันดามัน 4. ภาษาถิ่นใต้เจ๊เห เป็นภาษาถิ่นใต้ที่พูดอยู่ในพื้นที่จังหวัดนราธิวาสและบางส่วนของจังหวัดปัตตานี 5 ภาษาถิ่นใต้พิเทน เป็นภาษาถิ่นย่อยที่ใช้อยู่ในตำบลพิเทน อำเภอทุ่งยางแดง และตำบลกะรุบี อำเภอกะพ้อ จังหวัดปัตตานี วัฒนธรรมทางวรรณคดีและวรรณกรรม วรรณกรรมพื้นบ้านภาคใต้ เรื่องความพิลึกของเกาะ ในอดีตกาลนานมาแล้ว ยังมีพ่อค้าเรือสำเภาจีนคนหนึ่ง แล่นเรือเข้ามาค้าขายที่เมืองไทย จอดเทียบท่าค้าขายที่หน้าเมืองสงขลา การค้าขายมีความคล่องตัวมาก เพราะสินค้าเป็นที่ต้องการของตลาด และราคาไม่แพง นำสินค้ามาเท่าไหร่ก็ขายได้หมด ครั้นขายสินค้าหมดแล้ว พ่อค้าจีนก็เที่ยวหาซื้อสุนัขและแมวมาเลี้ยงไว้บนเรือ อย่างละตัว ปกติแมวกับสุนัขจะไม่ถูกกัน แต่ถ้าเรานำมาเลี้ยงตั้งแต่ยังเด็กๆ มันก็จะเป็นเพื่อนที่สนิทสนมกลมเกลียวกันได้เหมือนกัน เมื่อแมวและสุนัขถูกเลี้ยงคู่กันมาได้กินด้วยกันได้นอนด้วยกันได้อยู่ในที่เดียวกัน และได้เล่นด้วยกัน นานวันมันก็เป็นเพื่อนที่สนิทสนมและไว้วางใจกัน อยู่มาวันหนึ่ง แมวและสุนัขอยากจะเป็นอิสระไปเที่ยวไหนต่อไหนไกลๆบ้าง จึงขบคิดกันสองตัวว่าจะไปอย่างไรดี ต่อมามันสองตัวรู้ว่าพ่อค้าเจ้านายของมันมีแก้ววิเศษ ซึ่งช่วยให้ลอยน้ำได้จึงใช้ให้หนูไปลักคาบเอามา หนูเป็นสัตว์น่ารักใช้ง่าย เมื่อแมวและสุนัขไหว้วานใช้งานหน่อยก็ไม่ดื้อด้าน ยอมทำธุระให้ด้วยความยินดี มันได้ใช้ความสามารถส่วนตัวไปคาบเอาลูกแก้ววิเศษของพ่อค้ามาได้ภายในเวลาไม่นานนัก แมวและสุนัขสั่งให้พาเดินไปบนผิวน้ำ หนูกึ่งอุ้มกึ่งคาบลูกแก้วเดินนำหน้าพาแมวและสุนัขเดินบนผิวน้ำข้ามฝั่งไปโดยไม่เปียกแม้แต่น้อย เมื่อเดินไปถึงจะใกล้ฝั่งโน้น แมวก็คิดไม่ซื่อนึกอยากจะกินหนูขึ้นมา จึงวิ่งไล่ตะครุบหนู หนูตกใจกลัวเป็นเหตุให้ลูกแก้วตกลงไปในน้ำ แล้วแมวกับหนูก็จมน้ำตายไปด้วยกัน ส่วนสุนัขนั้นวิ่งขึ้นบกไปได้ก่อน นี่แหละคือผลของความไม่ซื่อสัตย์ต่อมิตร ย่อมส่งผลร้ายมาสู่ตนเองด้วย ต่อมาตรงบริเวณที่หนูจมน้ำตายได้เกิดเป็นเกาะ มีชื่อเรียกว่าเกาะหนู ตรงบริเวณที่แมวจมน้ำตายได้เกิดเป็นเกาะ มีชื่อเรียกว่าเกาะแมว ส่วนตรงระหว่างที่หนูกับแมวจมน้ำตายนั้น เป็นจุดที่ลูกแก้ววิเศษหล่นลงไป ต่อมาได้เกิดเป็นหาดทรายขึ้น มีชื่อเรียกว่าหาดทรายแก้ว สำหรับสุนัขซึ่งยืนดูอยู่บนบก ต่อมาที่ตรงนั้นก็กลายเป็นหิน มีชื่อเรียกว่าเขาตังกวน วัฒนธรรมทางประเพณีภาคใต้ ประเพณีสารทเดือนสิบ มีความเชื่อที่ว่าบรรพบุรุษที่ล่วงลับไปแล้วจะได้รับการปล่อยตัวจากภูมินรกในทุกวันแรมหนึ่งค่ำเดือนสิบ ซึ่งเรียกกันว่าวันรับตายาย เพื่อให้ได้มาขอรับส่วนบุญจากลูกหลานที่เตรียมอุทิศไว้ให้ หลังจากนั้นก็จะกลับไปยังภูมินรก หรือวันส่งตายายในวันแรม15ค่ำเดือนสิบของทุกปี ซึ่งปีนี้ตรงกับวันที่ 11 กันยายน และ 25 กันยายน ความหมายของขนมเดือนสิบ ขนมพอง แทนแพให้บรรพบุรุษใช้ในการเดินทาง ขนมลา แทนเครื่องนุ่งห่มแพรพรรณ ขนมกง แทนเครื่องประดับ ขนมดีซำ แทนเงินเบี้ยสำหรับใช้สอย ขนมบ้า แทนสะบ้าใช้เล่นในงานเทศกาลสงกรานต์ วัฒนธรรมการแต่งกายของคนภาคใต้ 1. กลุ่มชาวไทยพุทธ ชนพื้นบ้านฝ่ายหญิงนิยมนุ่งผ้าซิ่นด้วยผ้ายกอันสวยงาม ใส่เสื้อสีอ่อนคอกลม แขนสามส่วน ส่วนฝ่ายชายนุ่งกางเกงชาวเล สวมเสื้อผ้าฝ้ายและมีผ้าขาวม้าผูกเอว หรือพาดบ่าเวลาออกนอกบ้านหรือไปงานพิธี 2. กลุ่มชาวไทยมุสลิมชนดั้งเดิมของดินแดนนี้นับถือศาสนาอิสลาม และมีเชื้อสายมลายู ยังคงแต่งกายตามประเพณีอันเก่าแก่ ฝ่ายหญิงมีผ้าคลุมศีรษะ ใส่เสื้อผ้ามัสลินหรือลูกไม้ตัวยาวแบบมลายู นุ่งซิ่นปาเต๊ะ หรือซิ่นทอแบบมลายู ฝ่ายชายใส่เสื้อคอตั้ง สวมกางเกงขายาว และมีผ้าสรงผืนสั้นที่เรียกว่าผ้าซองเก็ต พันรอบเอว ถ้าอยู่บ้านหรือลำลองจะใส่สรงลายตาราง ทอด้วยฝ้าย และสวมหมวกถักหรือเย็บด้วยผ้ากำมะหยี่ 3. กลุ่มเชื้อสายจีนมลายู เรียกชนกลุ่มนี้ว่ายะหยาหรือยอนย่า เป็นกลุ่มชาวจีน เชื้อสายฮกเกี้ยน ที่มาสมรสกับชนพื้นเมืองเชื้อสายมลายู ชาวยะหยาจึงมีการแต่งกายอันสวยงามที่ผสมผสานรูปแบบของชาวจีนและมลายูเข้าด้วยกันอย่างงดงาม ฝ่ายหญิงใส่เสื้อฉลุลายดอกไม้ รอบคอ เอว และปลายแขนอย่างงดงาม นิยมนุ่งผ้าซิ่นปาเต๊ะ ฝ่ายชายยังคงแต่งกายคล้ายรูปแบบจีนดั้งเดิมอยู่ วัฒนธรรมอาหารพื้นบ้านภาคใต้ ภาคใต้มีพื้นที่ติดชายฝั่งทะเลเสียส่วนใหญ่ อากาศร้อนชื้น ฝนตกตลอดปี อาหารทะเลอุดมสมบูรณ์ คนในภาคนี้นิยมทำการประมง อาหารหลักจึงเป็นพวกอาหารทะเล และนิยมใช้เครื่องเทศในการปรุงอาหารเพื่อดับกลิ่นคาว จึงมีความโดดเด่นที่รสชาติเผ็ดจัดจ้านแซ่บถึงใจ ตัวอย่างอาหารพื้นบ้านภาคใต้ ปลากระบอกต้มส้มโหนด ส้มโหนดทำมาจากน้ำตาลโหนด ด้วยภูมิปัญญาท้องถิ่น การใช้เปลือกไม้หรือยางของไม้บางชนิดใส่ลงไปในกระบอกไม้ไผ่ที่รองรับน้ำจากช่อโหนด เมื่อได้น้ำส้มที่เกิดจากการหมักของโหนดแล้ว ก็นำไปปรุงอาหาร ใช้ใส่แกงหรือต้มจะได้รสเปรี้ยว ส่วนประกอบจะมีปลากระบอก น้ำส้มโหนด หอมแดง กระเทียม ตะไคร้ ขมิ้น พริกสด เกลือ หรือน้ำปลา การละเล่นพื้นเมืองภาคใต้ ตัวอย่างการละเล่นพื้นเมืองภาคใต้ หมากขุม กีฬาพื้นบ้านชนิดนี้เป็นกีฬาที่นับวันจะสูญหายไป อาจจะเนื่องด้วยลูกหมากหรือวัสดุอื่นที่ค่อย ๆ หายไป ถึงแม้จะมีการใช้วัสดุอื่นแทนที่ใช้ลูกแก้ว ซึ่งสามารถหาได้ง่ายกว่าและทนทานมากกว่า ซึ่งการละเล่นชนิดนี้เป็นกีฬาที่สามารถเล่นได้ทุกช่วงเวลา และสามารถเล่นได้ทุกเพศทุกวัย เป็นเกมที่เล่นเพื่อฝึกสมาธิในการใส่หมากในแต่ละหลุม เพราะในการที่จะเล่นเกมนี้วนไปซ้ำๆ อาจจะทำให้เกิดการใส่หมากผิดหลุมได้ ซึ่งเป็นตัวช่วยอย่างดีในการฝึกสมาธิ อีกทั้งยังเป็นการสานความสัมพันธ์ระหว่างผู้เล่นทั้งสองฝ่าย